ตามข่าวกันต่อค่ะ มาดูทิศทางการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ
ค่ะ
รวมถึงความแกร่งค่ะ ของบลจ.อีสท์สปริงนะคะ โดยทางบลจ.อีสท์สปริงค่ะ ได้โชว์ความแกร่งเป็นแชมป์บอนด์ FIF นะคะ พร้อมกับชี้เป้าการลงทุนครึ่งปีหลังค่ะ แนะนำทางหุ้นของสหรัฐแล้วก็อินเดียค่ะ คุณดารบุตรปะภาพจน์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์จากการกองทุนอีสท์สปริงประเทศไทยจำกัดนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะทางบลจ.อีสท์สปริงสามารถบริหารจัดการกองทุนรวมที่ลงทุนในต่างประเทศ หรือว่า Foreign Investment Funds หรือว่า FIF ได้โดดเด่นค่ะ และมีส่วนแบ่งทางการตลาดอันดับหนึ่งนะคะ ในกลุ่มกองทุนรวม FIF ตราสารหนี้คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังครองสัดส่วนการตลาดเป็นอันดับสองในกองทุน FIF ตราสารทุน โดยส่วนแบ่งตลาดนะคะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลจากทาง เอ ไอ เอ็ม ซี ณ สิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีลูกค้ารวม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บริษัท จำนวนสมาชิกนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า ราย และมีมูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทค่ะ
เราก็จะหาการลงทุนอื่นๆจากต่างประเทศนะคะ มาให้ผู้ลงทุนเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหนี้โลก กองทุนตราสารหนี้ที่ลงทุนหลากหลายร่วมกับ asset class หรือตราสารหรือสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ ที่จะให้ผลตอบแทนในลักษณะที่เป็น yield หรือ income ให้กับผู้ลงทุนอย่างต่อเนื่อง อันนี้เราก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
และนอกจากนี้นะคะทางบลจ.อีสท์สปริงค่ะ คาดการแนวโน้มการลงทุนครึ่งปีหลังนะคะ บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นยังคงเติบโตได้ค่ะ แม้เริ่มมีสัญญาณชะลอตัวให้เห็นจากดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูง แต่การเติบโตของยอดขายและรายได้ที่แข็งแกร่งยังคงเป็นปัจจัยหลักนะคะ ที่สนับสนุนการลงทุนตลาดหุ้นสหรัฐ ขณะที่ในภูมิภาคเอเชีย อินเดียค่ะ เป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างโดดเด่นนะคะ รวมถึงผลการเลือกตั้งที่รัฐบาลนั้นสามารถดำเนินนโยบายได้อย่างต่อเนื่อง และห่วงโซ่อุปทานที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้ตลาดหุ้นอินเดียนั้นถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ จากทางด้านของ อีสท์สปริง นำมาฝากกันละค่ะ ยังคงมองตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ และอินเดียยังคงเติบโตได้นะคะ